สั่งมาล็อตแรกเท่าไหร่ครับ
สั่งมาตู้หนึ่งสัก 3,000 ลังมั้งครับ
ตอนนั้นยังไม่มีแบรนด์
KUMA แล้วฮะ
แล้วคุณทำแบรนด์ยังไง
คือผมตั้งชื่อจากการที่เราได้เป็น character ก่อน ตอนนั้นผมก็นั่งวาดเองนะใน Illustrator ไปดูไปโหลดเวกเตอร์มาจับผสม วาดเป็นรูปหมีขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็ทำ concept ของตัวหมีมันให้เป็นหมีที่อ่อนนุ่ม คือหมีผมมองเหมือนตุ๊กตาหมีอะพี่ ตุ๊กตาหมีเนี่ยเรามีทุกบ้านอยู่แล้วเขาอยู่คู่กับเด็กบ้านเรามานานไว้ใจได้แล้วก็ดูอ่อนโยน แล้วก็เราก็ตั้ง concept ว่าหมีเนี่ยเราจะใช้ชื่อที่ไม่ใช่คำว่าหมีใช้อะไรดีก็เจอเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือคูมะเนี่ยแปลว่าหมี ก็เลยมาตั้งชื่อเป็นคูมะ
มีโลโก้หมีซะหน่อยหนึ่งคุณวาดเอง
ใช่ ว่าเด็กไม่ใช่หมีตัวนี้ด้วยนะ เป็นหมีเวอร์ชั่นแรก